คุณวิโรจน์เริ่มต้นเป็นลูกค้ากับ CIMB ไทยได้ยังไงครับ
ครับเมื่อสมัยก่อนนู้นเนี่ยออฟฟิศผมเนี่ยอยู่ใกล้กับสำนักงานของสาขาของ CIMB
ครับ
นะครับก็ด้วยความสะดวกนะครับผมก็เลยเริ่ม มาเริ่มใช้บริการครับผม
ครับแล้วจาก วันนั้นจนถึงตอนนี้คุณวิโรจน์มีผลิตภัณฑ์อะไรกับทางธนาคาร CIMB ไทยบ้างครับ
แทบจะเรียกว่าครบทุกผลิตภัณฑ์นะครับยกเว้นอยู่อย่างเดียว
ครับ
ผมไม่ได้ใช้สินเชื่อกับที่นี่นะครับผมครับ
อืมครับก็เรียกได้ว่าเป็นเรื่องของการลงทุน
ครับ
เน้นเป็นเรื่องของการลงทุนเป็นหลักเลยสำหรับคุณวิโรจน์ตรงนี้
ครับ ครับครับ
ใช่ไหมครับช่วงภาวะโควิดแบบนี้ครับ
ครับ
การให้บริการของพนักงานของ CIMB ไทย
ครับ
เป็นยังไงบ้างครับในช่วงโควิดที่ผ่านมา
ช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยเนื่องจากการติดต่ออาจจะยากนิดหน่อย
ครับ
นะครับแต่ก็มีพนักงานคอยติดต่อมาเรื่อยๆนะครับให้ความรู้นะครับแล้วก็ผมติดต่อไม่มีปัญหา ในสถานการณ์ของโควิดกับ CIMB
ครับ
นะครับโทรก็มีคนคอยให้คำปรึกษามาไม่ได้ก็จะให้คำปรึกษาเสมอถ้ามาได้ก็พบกันนะครับผมครับ
อืม ก็เรียกได้ว่าต่อให้มีปัญหาเรื่องของการต้องมาเจอหน้าก็ไม่ได้
ก็ไม่น่าจะเป็นอุปสรรคอะไร
เป็นอุปสรรคอะไรกับคุณวิโรจน์เลย
ครับผมครับ
นะครับและที่ผ่านมามีความประทับใจอะไรกับการให้บริการของเจ้าหน้าที่ของธนาคาร CIMB ไทยบ้างครับ
เริ่มต้นสำหรับผมเนี่ย CIMB ไม่ได้มีอะไรที่ผมประทับใจในเริ่มต้นเพราะผมใช้ในฐานะที่ว่าใกล้สะดวกและใกล้
ครับ ครับ
นะครับในภายหลังเนี่ย ได้มาเจอ ผู้จัดการแกก็ได้คุยอะไรให้หลายอย่างซึ่งทำให้เราเนี่ยเริ่มรับรู้อะไรหลายๆอย่างเกี่ยวกับ CIMB พอมีปัญหาเนี่ย พร้อมที่จะให้ รายละเอียดกับเรานะครับทำให้เข้าใจได้มากขึ้นแกก็เลยสามารถเสนอผลิตภัณฑ์แต่ละตัวเนี่ยซึ่งตรงตามที่เรามีซึ่งเราไม่เคยคิดว่าเฮ้ยมีด้วยเหรอ
ครับ ครับ
มีด้วยเหรอแล้วก็ในตัวของ CIMB เองเนี่ยเราก็ เชื่อใจมากขึ้นมั่นใจมากขึ้นในข้อมูลที่แกให้เรามานะครับ
ครับผม
ครับ
แต่ตั้งแต่คุณวิโรจน์เป็นลูกค้ากับ CIMB ไทยมาคุณวิโรจน์อยากฝากอะไรถึงธนาคาร CIMB ไทยบ้างครับอยากให้เรามีสิทธิประโยชน์หรือสิทธิพิเศษอะไรเพิ่มเติมกับลูกค้า CIMB Preferred บ้างครับ
ด้วยตัวสิทธิพิเศษหรือสิทธิประโยชน์ด้วยตัวเองเนี่ยผมเห็นละหลายตัวเนี่ยใช้ได้หมดนะครับมีแต่แอปเท่านั้นเองที่ผมใช้แล้วไม่ค่อยสะดวกนะครับไม่ค่อยสะดวกหลายๆเรื่อง
ครับ ครับ
นะครับเท่านั้นเอง
งั้นวันนี้ขอบคุณคุณวิโรจน์มากนะครับที่ให้เกียรติมาสัมภาษณ์กับเรานะครับผมขอบคุณมากครับ
ได้ครับผมครับขอบคุณครับ